งงทั้งประเทศ งงทั้งประเทศ ใช่ตัวจริงไหม ล่าสุด อุ๊ หฤทัย บอกสว 250 คนต้องเลือก พิธา อุ๊ หฤทัย ม่วงบุญศรีอดีตนักร้องชื่อดังที่ก่อนหน้านี้มักจะออกมาเคลื่อนไหว สนับสนุนฟากรัฐบาลเดิมของพลเอกประยุทธ์ ด้วยท่าทีที่เข้มข้นเสมอมาจนเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวตึงของฟากรัฐบาลเดิมแต่ล่าสุด อุ๊ หฤทัย สร้างเซอร์ไพรส์เล็กน้อย หลังออกมาแสดงความคิดเห็นในรายการคุยชนข่าว ทางช่อง 8 ที่มีพุทธ อภิวรรณดำเนินรายการหลังผลการเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคม 66 ออกมา โดยอุ๊ระบุว่าสวต้องจบได้แล้ว เพราะถ้าจะขับเคลื่อนประเทศต้องพอกันทีกับความขัดแย้งการที่ฝ่ายเพื่อไทยก้าวไกลเป็นรัฐบาลก็ดีมันจะสนุก พระเห็นสิ่งที่เขาอภิปรายไว้ก็ให้เขาโชว์ฝีมือบ้าง ถ้าขับเคลื่อนประเทศ ให้ประชาชนได้ประโยชน์ก็ดีทั้งนั้นไม่อยากเดินถนน เราควรให้ฝ่ายชนะการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นรัฐบาลใจ อยากให้ท่านพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเหมือนเดิมแต่ฝ่ายลุงตู่แพ้ เราก็ต้องยอมรับกติกาเสียงข้างมาก เราหวังว่าหลังการเลือกตั้งจะไม่มีความขัดแย้งแล้ว ลุงตู่ควรพอ ให้ประเทศเป็นไปตามกลไกเสียงข้างมาก